อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน gimkit กันค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนค่ะ โดยนักเรียนนะคะแค่คลิกลิงก์นะคะ แล้วก็เขาก็จะพาเราไปสู่หน้าเกมเลยค่ะ ตึ๊ด ก็จะพาเรามาหน้าต่างนี้ค่ะ gimkit your name แล้วก็มีคำว่า join ค่ะ ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อของเรานะคะ ตรงที่ช่อง your name เลยค่ะ พอพิมพ์เสร็จนะคะ แล้วก็กด join ค่ะ พอกด join เสร็จนะคะ เขาจะพาเรามาหน้านี้ค่ะ directions and location เป็นชื่อ assignment ของเราค่ะ โดยที่เราเนี่ยนะคะก็จะต้องเก็บเหรียญให้ได้ 50 เหรียญเพื่อที่จะ complete this assignment ค่ะ ก็จะมีปุ่ม start assignment สีน้ำเงินตรงนั้นนะคะ ระหว่างที่เราทำ assignment นะคะ ห้ามกดออกจากหน้านี้เลยนะคะ เพราะว่าคะแนนของเราจะไม่ถูกบันทึกไว้ค่ะ กด start ค่ะ ก็จะพาเรามาที่หน้าข้อ assignment ข้อแรกนะคะ วิธีทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากภาพที่ให้ไว้ค่ะ นักเรียนนะคะสามารถกดรูปภาพเพื่อที่จะให้ขยายใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมาตอบคำถามค่ะคำถามคือ if I'm at school นะคะ how do I go to the hospital ค่ะ จากโรงเรียนไปที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องไปยังไงค่ะคำตอบนะคะ เราก็จะมาตอบตรงนี้ค่ะ you go straight and turn right and then turn left เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด submit เราก็จะได้ 1 คะแนนค่ะ แล้วก็กด continue เพื่อทำข้อที่ 2 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ก็จะเหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ เราก็กดที่รูปภาพเพื่อที่จะดูรูปภาพขนาดใหญ่ค่ะ พอดูรูปภาพเสร็จนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามค่ะคำถามคือ excuse me, can you tell me the way to the school? คำตอบนะคะก็คือ You turn right and turn left เสร็จแล้วนะคะ ก็จะกด submit เราก็จะได้ 2 คะแนนค่ะ กด continue ทำข้อต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านบนขวามือของเราก็จะโชว์เหรียญที่เราได้ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 3 เหรียญ ทั้งๆที่เราเพิ่งทำได้แค่ 2 ข้อใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อแรกเขาจะนับเป็น 1 เหรียญ พอข้อที่ 2 เขาก็จะนับเป็น 2 เหรียญทำให้รวมกันกลายเป็น 3 เหรียญค่ะ อย่างข้อที่ 3 นะคะ ถ้าหากว่าเราตอบถูก เราก็จะได้บวก 3 เหรียญค่ะทำให้คะแนนของเรารวมกับก่อนหน้านี้ทั้งหมดจะเป็น 6 เหรียญค่ะ เราก็จะทำ assignment ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ครบเหรียญ 50 เหรียญค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราสามารถไปที่ช็อปถ้าหากว่าเรามีเงินเยอะ เราก็สามารถซื้อ option ในการที่เราจะได้ 50 เหรียญเร็วๆนะคะ มีอยู่ 4 option ด้วยกันก็คือ money per question เป็น straight bonus multiplier and insurance นะคะ ในที่นี้นะคะ ตอนนี้เหรียญของเรามีอยู่ 36 เหรียญนะคะ เราก็จะมาทำการซื้อ money per question นะคะ ก็คือเป็นการซื้อจำนวนอัพของคะแนนแต่ละข้อค่ะ ตอนนี้เหรียญของเรามีอยู่ 36 ใช่ไหมคะ เราสามารถซื้อได้แค่เลเวล 2 ก็คือ 1 คำถามคะแนนของเราก็จะขึ้น 5 คะแนนทันทีค่ะ สมมติว่าเราอยู่ข้อ 1 เราก็จะไม่ได้แค่ 1 คะแนน เราจะได้ 5 คะแนนค่ะ อันนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราสะสมไว้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีเงินสะสมเยอะ เราก็สามารถซื้อเลเวลอื่นได้เรื่อยๆค่ะ เป็นการเพิ่มคะแนนให้รีบถึง 50 เหรียญเร็วๆค่ะ อย่างข้อนี้นะคะ หลังจากที่เราซื้อ Money per question แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราตอบถูกเราก็จะได้คะแนนถึง 5 เหรียญด้วยกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราตอบผิด เราก็จะเสียไปถึง 5 คะแนนไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถดู correct answer ได้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเฉลยคำตอบที่เราตอบผิดไปเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะทำ assignment ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้เหรียญ 50 เหรียญค่ะ ถึงแม้คำถามเราจะเซตเพียงแค่ 10 คำถาม แต่เขาก็จะ rerun คำถามเดิมๆ จนกว่าเราจะได้เหรียญ 50 ค่ะ เมื่อเราเก็บสะสมเหรียญครบ 50 เหรียญก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ หมายถึงว่าเราเนี่ย complete this assignment แล้วค่ะ ตอบถูกไป 14 ข้อ ผิดไป 2 ข้อนั่นเอง แล้วเขาก็จะทำการโชว์ review question นะคะ เมื่อกี้ที่เราตอบไป มีทั้งโชว์คำถามและก็โชว์คำตอบที่ถูกต้องค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราสามารถเซตคำตอบที่ถูกต้องได้ถึง 4 คำตอบด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสอนใช้แอปพลิเคชัน gimkit for this assignment นี้นะคะ ก็ขอ وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.